สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ขับรถมาได้สองชั่วโมงแล้ว ดูที่ทุกคนทางนี้หนาวมาก เมื่อกี้ลงไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม โอ้ยหนาว หนาวจริง ดูสิหมอกทุกคน เราก็เดินทางมาสองชั่วโมงแล้วทุกคน ดูหมอกทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย หนาวมาก ดู โอ้โห ปกคลุมไปด้วยหมอก ป่าก็สวยสวย สงสัยเห็ดจะเยอะนี่ ดู ป้าทุกคน ใส่แต่เสื้อยีนมานั้นเนี่ยทุกคน โอ้ย คืนนี้จะหนาวไหมเนี่ย อืม ดู ขับรถเลาะป่าเลาะดงเลยทุกคน เขามาทางธรรมดา โอ้โห ใจเย็นใจเย็น โอ้โห ทำไมมันถึงหนาวด้วยวะ เหมือนทางเหนือเลยเนี่ย เหมือนทางเหนือบ้านเราเลย ทางเชียงใหม่ หมอก มองแทบไม่เห็นทาง อ๋อ เหี้ย อ่า ดูสิทุกคน หมอกเต็มเลยอ่ะ โอ้ มองไม่เห็นรถข้างหน้าแล้วทุกคน เรามากันสองคันนะทุกคน อ่าฮะ ช้าๆ โอ้ แต่ทางเนี่ยมันหนาวเลยทุกคนนะ ดูรถแทบมองไม่เห็นเลยรถมา รถสวนมาเพราะมันเป็นถนนเล็กเนาะ ไอ้ยะ ไม่มีบ้านคนเลยนะแถวนี้แต่เขามีป้ายรถเมล์นะ น่าจะมี ชมวิวสวยๆเลยทุกคน วันนี้พาชมวิวสวยๆ เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปดู รำวงเมืองฟินแลนด์ เต้นรำ ถ้าเป็นบ้านเราก็เขาเรียกรำวงหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวคอยชมนะทุกคนนะ โอ้โห ดูถนนเลยถนน ชมยาวๆไป สุดยอดเลย นะทุกคน ไม่มีหมอกแล้ว กี่หมอกเยอะเยอะ ป่าไม้สวยนะทุกคนวิวสวย ฟินแลนด์ไม่ค่อยมีภูเขานะทุกคน มีภูเขาน้อย ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแปดนาทีแล้ว อืมเริ่มมีหมอกเยอะ ดูทาง คดเคี้ยวเหมือนงูเลย ไปตามทุ่งนา ทุ่งนา ฝั่งนั้น เดี๋ยวอ๋อ โอ้ดอกไม้สีม่วงข้างทาง ดู ทุ่งนาทุกคน เนี่ยเขาก็อยู่กันแบบนี้นะคะทุกคน ตามทุ่งนา ทุ่งไร่ ถนนก็จะขึ้นขึ้นลงลง ดูหมอก มองแทบไม่เห็น โอ้ย โอ้ทะเลสาบ โอ้โห ยาวไปทุกคน ดูวิวข้างทางยาวไปยังไม่ถึงจุดหมายเลย น่าจะใกล้แล้วล่ะ เพราะว่าเจ็ดโมงกว่าละ เขาบอกว่าถึงแปดโมงกว่า ดู ข้างทาง โอ้ยถนน ขับแค่หกสิบอันเนี้ยตรงเนี้ย เออเนี่ยทุกคน ปั๊มอีกแล้ว
Can see car from there, so I can go with him same time.
ถนนดีแล้วทุกคนเพราะ เมื่อกี้ถนนถนน เราขับรถยาวไป ดูถนนทุกคน ป่าไม้สวยๆ บ้านนี้เขาไม่ค่อยมีรีสอร์ท โอ้ โอ้ มีบ้านคนอยู่นะ อืมมีบ้านคนอยู่ อีกหกสิบกิโลทุกคนโอ้ยกว่าจะถึง ดูป่าดิทุกคน น่าหาเห็ดมากเลยอ่ะ อีกหกสิบกิโล ดูหมอก หมอกหมอกข้างๆนี่ก็เป็นทะเลนะ ทะเลสาบเยอะๆเนี่ยมีคนอยู่เยอะนะตู้ไปรษณีย์ โอ้สวย บ้านอยู่ข้างล่าง หมอกเยอะมาก ดูทะเลหมอก มองแทบไม่เห็นทาง หนาวมากเลยนะเนี่ยข้างนอก